น่ากินมากหืมหืมหมูแดงแบบว่านุ่มมากอะเนื้อกุ้งแน่นมาก กุ้งนี่มาเป็นตัวๆเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบกับ IdaCupsong และรายการ Fooddiary นะคะ และวันนี้นะคะไอด้าอยู่ที่ สยามสแควร์ค่ะ เราจะพาไปร้านที่พิเศษมากๆ นั่นก็คือร้านบะหมี่เกี๊ยวที่เปิดมายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี สยามสแควร์ซอย สิบ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอร้านบะหมี่เกี๊ยวกุ้ง ร้าน Hongkongnoodle อุ้ยชอบมากๆเลยอะ feel เหมือนอยู่ฮ่องกงเลยทุกคน
Hongkong Noodle ก็คือเป็นบะหมี่เส้นสไตล์ฮ่องกง เส้นมันจะเล็กแล้วก็เหนียวนุ่ม ส่วนผสมของเส้นนะคะ เราจะใช้ไข่ที่เยอะกว่าบะหมี่ทั่วไป แล้วก็เวลาที่ทานนะคะ จะหอมไข่ เรามี certificate ในเรื่องของ high protein ออกมาเรียบร้อยแล้ว คือเราจะมีปริมาณไข่แล้วก็โปรตีนเนี่ยมากกว่าในท้องตลาดถึง สาม เท่า หมูแดงย่างเนี่ยเราคัดพิเศษเราใช้เฉพาะตัวส่วนที่เป็นสันคอ มันมีความนุ่ม เป็ดเนี่ยเวลาที่ย่างออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีความจุยซี่แล้วก็เวลาที่ย่างเนี่ยเราจะย่างสดใหม่วันต่อวัน เราใช้วัตถุดิบจาก ซี พี เป็นหลักเรามั่นใจว่ามีคุณภาพ เพื่อส่งต่อคุณภาพนี้ให้กับผู้บริโภคเรา
มาแล้วค่ะเมนูของเรานะคะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ เอาเป็นบะหมี่เป็ดย่างหมูแดงนะคะบะหมี่เป็ดย่างฮ่องกงค่ะบะหมี่น่องเป็ดย่างค่ะ น่ากินมาก อันนี้คือบะหมี่น่องเป็ดย่างนะคะ บอกเลยว่าโหเขาให้มาแบบจุกๆ ชอบเส้นแบบนี้มากๆเลยอะเส้นนุ่มมาก เขาบอกว่าตัวเส้นบะหมี่ฮ่องกงที่ดีเนี่ยต้องมีความหอมของไข่ กลิ่นไข่มันมาเลยอะ ตัวเป็ดเนี่ยเขาเลือกใช้ของ ซี พี ที่มีความสดสะอาดและปลอดภัยได้มาตรฐาน และที่สำคัญคือมีความจุยซี่นุ่มมากๆหืม ส่วนตัวเป็ดของเขาเนี่ยนุ่มชุ่มฉ่ำหนังกรอบหอมกลิ่นย่างมากๆค่ะ เรามาต่อกันที่บะหมี่เกี๊ยวจัมโบ้หมูแดงค่ะ เกี๊ยวกุ้งคือแบบเท่าฝ่ามืออะตัวหมูแดงนี่ก็หั่นมาแบบเต็มปากเต็มคำมากๆหืมหมูแดงแบบว่านุ่มมากอะ และทุกคนรู้ไหมว่าที่นี่เนี่ยเขาเลือกใช้หมูสดอนามัยจาก ซี พี ที่มีความสดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านนี้เลยก็คือเกี๊ยวกุ้งจัมโบ้ กุ้งแน่นมาก อีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะคะนั่นก็คือบะหมี่เกี๊ยวเป็ดย่างค่ะ ตัวเกี๊ยวเนี่ยจะเป็นเกี๊ยวหมูผสมกุ้ง กัดเข้าไปแล้วมันมีน้ำออกมา น่ากินเวอร์ และนี่นะคะก็คือติ่มซำที่ไอด้าสั่งมาค่ะ จะบอกว่าอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีเมนูติ่มซำให้เลือกเยอะมากๆ ติ่มซำทุกลูกเนี่ยเป็นติ่มซำที่ปั้นมือนึ่งร้อนพร้อมเสิร์ฟ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าทุกลูกเนี่ยจะได้ทานแบบร้อนๆแน่นอน ขนมเจียบหมูเจียบหมูเจียบหมูแบบว่า ขนมจีบหมูไส้แน่นแป้งบาง เมื่อกี้กินเข้าไปมันเต็มปากเต็มคำมากๆ จีบกุ้งค่ะ คือมันไม่ได้แค่ไส้แน่นอะแต่มันมีความเด้งของเนื้อกุ้งอะต่อไปคือห้าเก๋าจักรพรรดิค่ะ ลูกใหญ่มาก เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงจักรพรรดิเพราะว่าเนื้อกุ้งแน่นมาก กุ้งนี่มาเป็นตัวๆเลยค่ะทุกคน ว้าว ฟองเต้าหู้ทอด
บะหมี่อร่อยแล้วก็เป็ดย่างค่อนข้างที่จะรสชาติดีค่ะ
น้ำซุปอร่อยแล้วก็เกี๊ยวก็คือมีความแบบข้างในหมูก็จะนุ่มอร่อยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยสุดๆ
อร่อยอร่อย
ตอนนี้ของเรามีทั้งหมด ยี่สิบสอง สาขานะคะ แบ่งเป็นสาขาในห้าง สาขาในตัวเมือง ตัวบุฟเฟ่เนี่ย ตอนนี้เรามีอยู่ สอง สาขา ก็คือจะมีที่สยามสแควร์ซอยสิบ แล้วก็สยามสแควร์วัน อยากจะเรียนเชิญลูกค้าให้มาทดลองทาน หรือว่าลูกค้าที่ทานของเราอยู่แล้ว ก็อยากให้เป็นลูกค้าประจำกันต่อไป
สำหรับใครที่อยากจะอร่อยแบบไอด้านะคะ ก็สามารถมาได้ที่ Hongkongnoodle สาขาสยามสแควร์ซอย สิบ ค่ะ ร้านเขาเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ ในบรรยากาศฮ่องกงแบบนี้ แต่มีแอร์เย็นๆฉ่ำบอกเลยว่ากินไปแล้วหน้าไม่เมือกแน่นอน